กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใดในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะคะ โดยดำเนินการใส่สารปรับปรุงดินในแปลงมะพร้าวน้ำหอม เพื่อทำการปรับสภาพดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ชุมชน และนำผลผลิตที่ได้แจกจ่ายให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ และสนับสนุนโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน ณ แปลงสาธิตปลูกมะพร้าวน้ำหอม ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ให้การสนับสนุนภารกิจของกรมกิจการพลเรือนทหาร จัดจิตอาสา 904 เข้าร่วมเป็นวิทยากรกระบวนการในการฝึกอบรมเยาวชน โครงการเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติรุ่นที่ 3 ซึ่งมีนักเรียนระดับมัธยมศึกษานะคะ เข้าร่วมการฝึกอบรมจำนวน 300 คน เพื่อเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย เป็นผู้นำ มีจิตสำนึก และเห็นคุณค่าในความเป็นไทย เสียสละ โดยมีนายชยุทธขาขำมาลี ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ